ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Auto Reframe นะคะ ซึ่งเอฟเฟกตัวนี้นะคะก็มีอยู่ใน Premiere Pro ด้วยนะคะ จะเป็นการปรับเฟรมใหม่อัตโนมัติ เฟรมคืออะไรนะคะ เฟรมก็คือเหมือนกับขนาดของรูปภาพของเรานะคะ เช่นตอนนี้นะคะตัวอย่างของเรานะคะก็จะเป็นขนาด 16:9 นะคะ เป็นขนาดมาตรฐานสำหรับวิดีโอนะคะ แนวนอนขนาด 16:9 แบบนี้นะคะ ซึ่งการปรับเฟรมอัตโนมัตินะคะ ก็คือการที่เราสามารถที่จะปรับขนาดนะคะของคลิปของเราได้นะคะ อย่างเช่นเรามี 16:9 แบบนี้นะคะ เราต้องการปรับเป็น 9:16 เพื่อใช้ใน TikTok มันก็จะเป็นเหมือนคลิปแนวตั้งนะคะ ขนาด 9:16 นั่นเองหรือจะปรับเป็นคลิปนะคะ ขนาด 1:1 ที่ใช้กับ Facebook หรือว่า Instagram ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่เราสามารถที่จะปรับได้อย่างอัตโนมัติเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะปรับได้ประมาณไหนนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมแบบไหนได้บ้างนะคะ ตอนนี้เราก็นำตัวอย่างเข้ามานะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่มันแตกต่างกัน เราจะได้เห็นนะคะว่าเวลาที่เราปรับอัตโนมัติไปเรียบร้อยนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ กับตัวอย่างที่มันแตกต่างกันของเราแบบนี้ อย่างเช่นอันแรกนะคะ อันนี้เนี่ยลองเล่นดูนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนคลิปนะคะ ผู้หญิงที่ค่อยๆซูมมาแล้วก็เขาก็จะเต้นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนมุมนะคะที่กล้องนะคะ ค่อยๆเข้าไปนะคะ แบบนี้แล้วก็เข้าไปหาตัวแบบของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะดูเหมือนกันนะคะว่าถ้าเราปรับแบบ auto reframe ไปนะคะ แล้วมันจะเป็นแบบไหน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดออกนิดนึงนะคะ ให้มันไม่ยาวไป แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูอันอื่นด้วยนะคะ อันที่2นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนค็อกเทลนะคะ การผสมเครื่องดื่ม ซึ่งอันนี้เนี่ยที่เราเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกล้องนะคะ ที่ตั้งถ่ายวิดีโอแบบนิ่งๆเลยนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ เรามาปรับเฟรมใหม่อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าแบบนิ่งๆจะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งอันแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการเคลื่อนไหวนะคะ จากด้านหน้านะคะเข้ามานะคะ แบบนี้คลิปที่3นะคะ มันจะเป็นการเคลื่อนไหวอีกแบบหนึ่ง มันเหมือนกับผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ เดินสวนกันนะคะ คลิปที่4ของเรานะคะ ก็จะเป็นคลิปผู้หญิงนะคะ ที่เต้นแล้วเขาก็จะเดินนะคะ จะสังเกตว่าเขาเดินตั้งแต่ตรงนี้นะคะ แล้วค่อยๆมา แล้วก็วนมาทางขวานะคะ ซึ่งเราจะเห็นการติดตามคลิปนะคะของ Auto Reframe ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนจากลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นเหมือนจากทางขวาเนี่ยเดินมาทางซ้ายนะคะ ประมาณนี้เหมือนปีนเขานะคะ ซึ่งเราก็จะลองดูกันนะคะว่าจะติดตามให้เราแบบไหนนะคะสำหรับการใช้ Auto Reframe นะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นขนาด 9:16 เป็นขนาด TikTok เลยนะคะ วิธีการที่เราจะใช้ Auto Reframe นะคะ เราก็ไปที่ Sequence นะคะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้คลิกลงมาได้เลยนะคะ มันจะอยู่ด้านล่างนะคะ จะมีคำว่า Auto Reframe นะคะ Sequence นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นหน้าต่างของ Auto Reframe เกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งชื่อได้นะคะ จากตรงนี้แล้วก็ส่วนนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกขนาดได้จะเลือกเป็น1ต่อ1นะคะ หรือว่าจะคลิกลงมาเลือกเป็น4ต่อ5 9ต่อ16 ก็ได้นะคะ หรือเราจะเลือกเป็นแบบกำหนดเองนะคะ แบบนี้เราคลิกอันนี้เข้ามาเนี่ย เราสามารถกำหนดขนาดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มันก็จะปรับให้เรานะคะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็น9ต่อ16 ตรงนี้ละกันนะคะ เป็นขนาด TikTok ไปเลยบรรทัดถัดมานะคะ motion tracking นะคะ ตรงนี้ค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกับอยู่กึ่งกลางนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคลิปของเรานะคะ จะต้องการคลิปแบบ slow motion นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบเร็วก็ได้นะคะ หรือว่าจะตั้งไว้กึ่งกลางนะคะ แบบนี้ ซึ่งส่วนมากแล้วเราก็จะตั้งไว้ตามค่าเริ่มต้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งส่วนนี้มันสามารถแก้ไขทีหลังได้นะคะเราก็เลือกเป็นค่าเริ่มต้นไปนะคะ จากนั้นนะคะมาดูในส่วนตรงนี้นะคะ มันก็จะมี 2 จุดนะคะ ให้เราได้เลือกนะคะ อย่างเช่นด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจุดที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ สิ่งนี้นะคะจะคงอยู่ จะเป็นเหมือนการปรับการเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะ ของคลิปของเรา แต่ว่ามันจะช่วยลบนะคะ ช่วงการเปลี่ยนภาพของเรา ซึ่งถ้าเราเลือกตรงนี้นะคะ ก็เหมือนกับเราสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะคะสำหรับวิดีโอของเรา ไม่ว่าเราจะทำผลกระทบนะคะ อะไรในคลิปของเราหรือว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนะคะ ในคลิปของเรามันก็จะเก็บการเปลี่ยนแปลงที่เราได้ทำกับคลิปไว้นะคะ แต่ว่ามันจะลบช่วงของการเปลี่ยนภาพของเราออกไปนะคะสำหรับตัวเลือกนี้แล้วก็อีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลือกไปนะคะ อันนี้นะคะจะเข้ามาแทนที่การปรับเคลื่อนไหวปัจจุบันของเรานะคะ keyframe ใดๆนะคะ ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้จะถูกเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเอฟเฟกต์นะคะ การปรับเฟรมแบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราก็จะเลือกเป็นอันนี้นะคะ เพราะว่ามันก็จะเข้ามาแทนที่การปรับการเคลื่อนไหวของเรานะคะ เราต้องการที่จะให้เป็นคลิปขนาด9ต่อ16นะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวตามคลิปของเรานะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้แล้วก็จะเห็นว่ามันปรับให้เราเรียบร้อยนะคะทำงานได้เร็วมากนะคะจะเห็นการทำงานนะคะ ด้านล่างตรงนี้ขึ้นสีฟ้าๆนะคะ ก็ไม่นานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะคลิปของเราเนี่ยมันกลายเป็น9ต่อ16 เรียบร้อยนะคะ จากคลิป16ต่อ9นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ทั้ง 5 คลิปของเราที่เรานำมาเป็นตัวอย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองเล่นดูเหมือนกับ AI นะคะ จะติดตามแบบไหนนะคะ จากนั้นอันไหนเนี่ยที่มัน work นะคะ หรือว่าอันไหนที่มันต้องปรับแก้ไข เดี๋ยวเรามาเช็คนะคะ ทีละคลิปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ตรงนี้ โดยคลิปแรกนะคะ มันก็จะเป็นการซูมเข้าไปนะคะ เห็นตัวคนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนกับมาทางซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะคะ ว่าจะเห็นตัวคนตรงกลางหรือเปล่านะคะ เมื่อเราปรับเป็นขนาด9ต่อ16 แล้วนะคะ กดเล่นดูนะคะ ก็จะเห็นว่านะคะ เราไม่เห็นตัวคนเท่าไหร่นะคะ อันนี้เนี่ยมันก็ปรับมาประมาณนี้นะคะ แต่ตอนแรกเนี่ย เราไม่เห็นตัวคนเลยนะคะ ซึ่งกรณีนี้นะคะก็จะเห็นว่ามันได้ประมาณหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งมันก็สามารถแก้ไขได้นะคะ จะเห็นว่าถ้าแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อย work นะคะ มันไม่ติดตามเท่าไหร่นะคะ มันยังแบบงงๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคลิปของเราเนี่ยมันเร็วด้วยนะคะ ซึ่งการที่เราจะใช้ Auto Reframe นะคะ มันจะไม่เหมาะกับการที่จะใช้คลิปเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันนะคะ มันสามารถที่จะแก้ได้นะคะ เราจะเลือกที่คลิปของเรานะคะ แล้วก็ไปที่ Effect Control นะคะ ด้านบนตรงนี้คลิกลงมานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะควบคุมเอฟเฟกตรงนี้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงนี้หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เราจะเห็นว่า motion นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันปิดใช้งานไปนะคะ อันนี้ก็คือเอฟเฟกการเคลื่อนไหวของเรานะคะ มันถูกปิดใช้งานไปนะคะ จะเห็นว่ามันไม่มีให้เราคลิกนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะถูกปิดใช้งานไปเมื่อเรามีการปรับเฟรมแบบอัตโนมัตินะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะถ้าเราปรับเองเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ position scale นะคะ ตรงนี้ได้ แต่เวลาที่เราปรับแบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ มันก็จะปิดการใช้งานไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวจากตรงนี้ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะคะ จะมีคำว่า Auto Reframe นะคะ ตรงนี้นะคะ FX นะคะ แล้วเราก็จะเห็นตัวนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือการวิเคราะห์นั่นเองนะคะ ซึ่งเราได้วิเคราะห์ลำดับทั้งหมดนี้เรียบร้อยนะคะ เราสามารถที่จะเลือกนะคะ เปลี่ยนแปลงได้นะคะ การติดตามการเคลื่อนไหวของเรานะคะ ตัวล่างตรงนี้นะคะอย่างเช่นเราเลือกเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ ถ้าเราเลือกลงมาจะ slow หรือว่าจะแบบเร็วก็ได้นะคะ เหมือนที่เรา เคยอธิบายไปนะคะ เรามาเลือกที่หลังตรงนี้ได้นะคะเราก็มาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ถัดลงมานะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับตำแหน่งได้นะคะ จากตรงนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าเราติ๊กไปนะคะ เราสามารถที่จะเลือกที่จะเขียนทับได้นะคะ keyframe ที่สร้างขึ้นหรือว่าเส้นทางที่สร้างขึ้นนะคะ โดยที่ติ๊กไปแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันมี keyframe เกิดขึ้นมานะคะ ตรงนี้สำหรับคลิปแรกของเรานะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะปรับนะคะตรงนี้นะคะ การเคลื่อนไหวของคลิปของเรานะคะ ให้มันโชว์นะคะที่ตัวแบบของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันผิดมาตั้งแต่แรกนะคะ จาก keyframe ตรงนี้ ซึ่ง keyframe เนี่ยเดี๋ยวเราขยับมานิดนึงนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะลบได้นะคะ สำหรับจุดไหนที่มันไม่โอเคนะคะ อาจจะลบไปเลยก็ได้นะคะสำหรับ keyframe ของเราตรงนี้ทั้งหมดนะคะ กด delete ไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเลื่อนเองนะคะ จาก keyframe ของเรานะคะเดี๋ยวเราเลือกที่ตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นกรอบแบบนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถขยับได้นะคะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันคือจุดกึ่งกลางของเรานะคะ ตอนนี้มันอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะเลือกลงมานะคะ ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลาง ของคลิปนะคะ แบบนี้คลิปมันก็ กลับมาอยู่กึ่งกลางแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเพี้ยนไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขยายคลิปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ keyframe สร้างขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ มันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็ตรงเรียบร้อยนะคะ ที่เราต้องการนะคะ แค่ปรับประมาณนี้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กึ่งกลางเรียบร้อย ลองเล่นดูนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ขนาด 9:16 นะคะ แล้วก็ กำลังเต้นอยู่นะคะ แบบนี้ก็โอเคนะคะ เพราะว่ามันปรับให้เราเป็น 9:16 เรียบร้อยนะคะ ถ้ามันเบี้ยวแบบนี้นะคะ ในกรณีนี้ก็สามารถที่จะจุด keyframe เองได้ แล้วก็ปรับเฟรมได้นะคะ โดยที่เฟรมเก่าเนี่ยเราก็ลบออกไปได้เลยนะคะภาพนี้โอเคนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไป มันก็จะเหมือนกับถ่ายช่วงนี้นะคะ จากนั้นก็ไม่เห็นแก้วนะคะ แต่ว่ามันเคลื่อนมาหาแก้วทีหลังนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะดีไซน์ภาพนะคะ เราอยากให้เห็นแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ จะขึ้นฟอนต์อะไรก่อนก็ได้ หรือว่าถัดไปแล้วเนี่ย เราอาจจะเห็นแก้วนะคะ แต่อันนี้มันยังดู เบี้ยวอยู่นะคะ แก้วอาจจะต้องขยับมาแล้วนะคะสำหรับจุดนี้ ซึ่งจะให้มันขยับแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็กดตัวเดิมได้เลยนะคะ แบบนี้เราก็จะเห็นตัว keyframe นะคะ เดี๋ยวติ๊กตรงนี้ไปนะคะ จะได้เห็น keyframe จากนั้นนะคะ ตรงนี้เราต้องการแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เราต้องการที่จะ ให้เห็นฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลบฝั่งตรงนี้ออกไป delete ไปได้เลยนะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเคลื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเคลื่อนนะคะ หรือว่าเราจะเคลื่อนจากตรงนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราเคลื่อนมาทางซ้ายนะคะ แบบนี้ ก็จะเห็นว่าเขาสร้าง keyframe แล้วนะคะ ให้เห็นแก้วนะคะ ปุ๊บแบบนี้นะคะ จะเห็นเส้นตรงนี้นะคะ ที่มันยืดๆนะคะ มันเหมือนกับมันเลื่อนมาจากทางขวานะคะ แบบนี้ มันก็จะมี keyframe นะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นมากับตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราลองเล่นดูนะคะสำหรับอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับแพนจากซ้ายนะคะ จากนั้นมันก็มาที่แก้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะปรับเพิ่มเติมแบบนี้ได้นะคะ ให้กับคลิปของเรา ซึ่งมันปรับขนาดให้เราก็จริงนะคะ แต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะผิดเพี้ยนนะคะ ด้วยมุมกล้องด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถปรับแก้ไขเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ในการที่จะปรับส่วนตรงนี้นะคะ motion tracking ตรงนี้ เราก็จะได้ซีนประมาณนี้เลยนะคะจริง ๆ แล้วมันก็ไวกว่านะคะ ที่เรามาจัดเองนะคะ แบบนี้2ซีนโอเคนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่คลิปที่ 3 กันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ซึ่งคลิปที่2นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบภาพปกติเลยนะคะ คลิปแบบตั้งกล้องนิ่งๆนะคะ แต่ว่า Premiere Pro นะคะ ก็ปรับขนาดให้เรา แล้วก็สามารถที่จะขยับมาทางขวาแบบนี้ได้นะคะ หรือเราจะปรับกล้องนิ่งๆนะคะ ตั้งแต่แรกเราก็ใช้แค่จุดเดียวตรงนี้ได้นะคะ จากนั้นมาดูคลิปที่3นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเราเปิดดูนะคะ มันก็จะได้ซีนเท่ๆเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนผู้หญิงผู้ชายสวนกันนะคะ แบบนี้ กล้องมันก็จะมีการเคลื่อนแปลกๆตรงนี้นิดนึงนะคะ เคลื่อนๆนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็ได้ซีนประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นปกตินะคะ แบบปกติ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเคลื่อนแปลกๆนิดนึงนะคะ เคลื่อนน้ำนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองปรับตรงนี้ดูนะคะ อย่างเช่นเราเลือกเป็นแบบเร็วนะคะ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอสีฟ้านิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะคะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ประมาณนั้น แล้วก็ดูสโลว์บ้างนะคะ ก็จะเห็นว่ามันช้ากว่าเดิมนะคะ แบบนี้ สโลว์โอเคนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เดินสวนกันนะคะ แบบนี้ คลิปเดิมเป็นปกตินะคะ มันก็จะไม่เกี่ยวกันนะคะ มันก็ไม่ได้สโลว์นะคะ จะเห็นว่า คลิปนี้นะคะ มันเป็นเหมือนค่าเริ่มต้นตรงนี้นะคะ กึ่งกลาง แล้วก็คลิปนี้นะคะ ก็เป็นกึ่งกลางเหมือนกัน แล้วก็คลิปนี้นะคะ เราตั้งเป็นแบบสโลว์นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะคะ สวนกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปรับได้นะคะ แต่ละคลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คลิปที่4ของเรานะคะ ตรงนี้ผู้หญิงนะคะที่เต้นนะคะ จากซ้ายนะคะ วนมา แล้วก็มาทางขวานะคะ เดี๋ยวมาดู ก็ยังไม่กึ่งกลางเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็จับได้นะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองใช้เป็นแบบสโลว์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองดู ให้เป็นสีฟ้าเสร็จก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ มันก็ช้าลงนะคะ จะเห็นว่ามันติดตามดีกว่าอันแรกนะคะ ที่เราเปิดก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้นะคะ เราไม่ต้องแบบว่าจัดเองเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ เต้นแบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันหลุดเฟรมไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันทำให้ช้าลงนะคะ เขาก็ติดตามผู้หญิงเต้นได้นะคะ ตั้งแต่เดินวนซ้ายมาถึงขวานะคะ แบบนี้ ถือว่าโอเคนะคะ เมื่อเราปรับเป็นเหมือน slow motion ไปนะคะ จากนั้นคลิปสุดท้ายของเรานะคะ คลิปที่ 5 เดี๋ยวเราลองดูนะคะ เดินจากทางด้านขวามาทางด้านซ้ายนะคะ กดเล่นดู มันก็จะเห็นคน ก็ถือว่ามันพยายามที่จะติดตามนะคะ ผู้หญิง เดินไปแล้ว จากนั้นมันก็เปลี่ยนคนนะคะ ให้เราด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับบางคลิปนะคะ Auto Reframe นะคะ ปรับขนาดอัตโนมัตินะคะ แบบนี้ถือว่าทำให้เรานะคะ ประหยัดเวลา สมมุติว่าเรามีคลิปนะคะ เราต้องการที่จะปรับเป็นขนาดอื่นๆนะคะ ก็จะเห็นว่าก็สามารถทำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งใน EP นี้นะคะ ทั้งหมดก็คือวิธีการที่เราสามารถที่จะสร้างลำดับนะคะ แล้วก็จัดเฟรมใหม่นะคะ อัตโนมัติได้นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องกลับไปแก้ไขนะคะ ในลักษณะนี้มันก็จะเป็นนะคะ โดยเฉพาะสำหรับลำดับที่มันยาวกว่านี้นะคะ คลิปที่มันยาวๆ หรือว่าคลิปที่มีการเคลื่อนไหวมากๆ หรือว่าคลิปที่มี action เยอะๆนะคะ เราก็จะปรับเยอะหน่อยนะคะสำหรับคลิปตัวอย่างนะคะ มันก็จะมี การเคลื่อนไหวของกล้องหลายๆแบบแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเรามาใช้ตัว Auto Reframe ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ มันก็ work นะคะ ไม่ work เนี่ยเราก็ปรับเป็น เหมือน slow มันก็เหมือนดีขึ้นนะคะอันไหนมันเร็วก็ลองใช้แบบ fast ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้นะคะ วิธีการที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ ในการที่จะใช้งานปรับขนาดนะคะต่างๆสำหรับคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวใน EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเทคนิคอื่นๆกันต่อสำหรับ Premiere Pro นะคะ
Donovan ART CG นะคะ เราจะสร้างคอนเทนต์สาระการเรียนรู้และเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ตลอด ถ้าคุณชื่นชอบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากใครที่สนใจความรู้เฉพาะด้านเพิ่มเติมนะคะ ในด้านศิลปะและการสร้างรายได้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เพราะโลกของเราตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากนะคะ ไม่สายเกินไปที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนกับตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณรักสิ่งไหนก็เริ่มทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ผลิตผลงานของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ